ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่11เดือนมีนาคมพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่5ข้อที่7ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพราะเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็นและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในกาลาเทียบทที่หข้อที่25ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญ,ญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วยอาเมนถ้อยคำวันต่อว,วันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงดำเนินชีวิตโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นจงพึ่งพาในเราเมื่อเจ้าออกเดินด้วยความเชื่อเราจะสำแดงให้เจ้าเห็นถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้ในชีวิตของเจ้าหากเจ้าไม่เคยพบเจอกับความยากลำบากหรืออันตรายในชีวิต เจ้าก็จะไม่มีวันได้สัมผัสความตื่นเต้นและความยิ่งใหญ่ของการงานของเราที่กระทำผ่านเจ้าเมื่อเรามอบพระวิญญาณของเราให้แก่เจ้าเราก็ได้เสริมกำลังให้เจ้าสามารถใช้ชีวิตในแบบที่มากเกินกว่าที่เจ้าจะทำได้ตามความสามารถและกำลังของเจ้าเอง นี่คือเหตุผลที่เจ้าไม่ควรเอาความท้าทายต่างๆมาเปรียบเทียบกับกำลังของตัวเองเพราะทุกสิ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังความเข้มแข็งของเจ้าแต่ขึ้นอยู่กับฤทธิดเดชและความยิ่งใหญ่อันไร้ขีดจำกัดของเราลูกเอ๋ยเมื่อเจ้าเดินไปด้วยกันกับเราอย่างใกล้ชิดเจ้าก็จะสามารถทำให้วัตถุประสงค์ของเราสำเร็จได้ด้วยกำลัง และความเข้มแข็งจากเราอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพร,พรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพร,พรครับสวัสดีครับ